สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งสำหรับรถ Range Rover P สามสิบแปด นะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้หนิงเรียกว่าแผงปิดท้าย ตัวแผงปิดท้ายเก่าที่ติดมากับรถเนี่ยชิ้นงานจะเป็นพลาสติกซึ่งจะแตกหักเสีย หลายๆคนก็จะเจอประจำนะคะทีนี้การติดตั้งของตัวชิ้นเก่าเนี่ยเขาจะใช้วิธีล็อก มันจะมีคานล็อกที่เป็นพลาสติก ก็คือล็อกกับเจ้าตัวพวกนี้ สี่ จุด แต่คราวนี้ชิ้นงานของทาง MT Product เราจะเปลี่ยนวิธีติดตั้งชิ้นงานเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ การติดตั้ง เราเปลี่ยนวิธีติดตั้งโดยเราจะมีตัวขาไปให้ลูกค้าติดตั้งได้ แล้วก็ติดตั้งง่ายค่ะ เจาะยึดน็อตแล้วก็ติดตั้งได้เลยอะค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ราคาตัวชิ้นงานเนี่ย ตัวชิ้นหนึ่งเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชิ้นงานเป็นไฟเบอร์ทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ เดี๋ยววิธีติดตั้งเรามาให้พี่ก้องสาธิตให้ดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก้องติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ จุดยึดน็อตก็มีแค่นี้เองไม่ยาก การติดตั้งก็ง่ายมากเลย เวลาปิดก็ปิดใช้งานได้ปกติ แล้วก็ ใช้งานได้คงทนยาวนานเลยค่ะ คราวนี้เสียแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเองค่ะ